สวัสดีค่ะ ติ๊กพีชานะคะ พบกับ Asia Bookie Live Thailand ช่องข่าวสารเกี่ยวกับกีฬาที่จะพาทุกคนไปขมวดเรื่องของกระแสในวงการฟุตบอลค่ะ ข่าวแรกวันนี้นะคะ ขอเริ่มต้นด้วยข่าวที่ต้องบอกว่าคนคุยแพ้คนโอนนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นข่าวที่ช็อกมากๆเลยสำหรับแฟนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แล้วก็เป็นข่าวที่เซอร์ไพรส์มากๆเลยนะคะสำหรับแฟนลิเวอร์พูลค่ะ พี เอส วี ได้มีการแถลงการอย่างทางการนะคะในการปล่อยตัวโคดี้กักโปให้กับหงส์แดงลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยการประกาศนะคะมีขึ้นในกลางดึกเมื่อคืนค่ะ ช่วงเวลาราวๆตีสามบ้านเรานะคะ เอาซะแบบมาซะดึกเลยนะคะ แฟนบอลตื่นมาก็คือช็อกกันเลยทีเดียวค่ะ ส่วนเรื่องของค่าตัวนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการประกาศออกมา แต่ทางด้านของแบนค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นผอ.กีฬานะคะของ พี เอส วี ได้มีการบอกนะคะว่าจะไม่มีการประกาศเรื่องของค่าตัวโคดี้กักโปในการย้ายครั้งนี้ค่ะ แต่ก็มีการบอกนะคะว่าการย้ายครั้งนี้นะคะเป็นสถิติของสโมสรค่ะ ส่วนการเข้ามาตรวจร่างกายของโคดี้กักโปกับหงส์แดงลิเวอร์พูลนะคะ ทางด้านของ พี เอส วี ได้มีการบอกค่ะว่าโคดี้กักโปจะเดินทางมาที่อังกฤษค่ะ ซึ่งคาดว่าน่าจะภายในสัปดาห์นี้นะคะ ที่เจ้าตัวจะเดินทางเข้ามาตรวจร่างกายเพื่อเข้ารับการเป็นนักเตะใหม่ของลิเวอร์พูลอย่างทางการค่ะ ส่วนสื่อนะคะได้มีการคาดการณ์ค่ะ เจ้าพ่อสื่อนะคะ เจ้าพ่อข่าวซื้อขายอย่างฟาบริซิโอ โรมาโนได้มีการบอกนะคะว่าดีลนี้ค่ะคาดว่าน่าจะอยู่ที่ สามสิบเจ็ด ล้านปอนด์ แล้วก็บวกด้วย add-on อีก สิบสาม ล้านปอนด์ รวมแล้วเป็นทั้งหมด ห้าสิบ ล้านปอนด์ค่ะ ข่าวต่อไปยังคงอยู่ที่เรื่องของข่าวดีของลิเวอร์พูลอยู่นะคะ เรียกได้ว่าเป็นโชคสองชั้นเลยค่ะสำหรับลิเวอร์พูล เมื่อคืนลิเวอร์พูลลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกค่ะในการออกไปเยือนแอสตันวิลล่าของโลกิอูไนเอเมรี่ค่ะ เมื่อคืนนะคะลิเวอร์พูลสามารถเก็บสามแต้มได้นะคะที่วิลล่าปาร์คค่ะ โดยชนะเจ้าบ้านไปที่ สาม ประตูต่อหนึ่งนะคะ โดยได้ประตูจากโมฮัมเหม็ดซาลาห์ เฟอร์จิลฟานไดค์ แล้วก็บาเซติกค่ะที่ลงมาเป็นตัวสำรองแล้วก็ยิงประตูปิดกล่องให้กับลิเวอร์พูลค่ะ อันโตนิโอคอนเต้ได้ออกมาชื่นชมลูกทีมอย่างแฮร์รี่เคนค่ะว่าเจ้าตัวเนี่ยมีสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งนะคะหลังจากที่เพิ่งอกหักในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง มาค่ะ เมื่อคืนนะคะท็อตแนมฮอสเปอร์ค่ะมีคิวลงเล่นกับเบนฟอร์ดค่ะ แต่ต้องบอกว่าเกือบทำเอาแฟนสเปอร์ช็อกแล้วนะคะเพราะว่าพวกเขาเนี่ยโดนทางด้านเบนฟอร์ดเนี่ยนำไปก่อน สอง ประตูต่อศูนย์ค่ะแต่ท้ายที่สุดนะคะก็มาสามารถตีเสมอได้นะคะโดยได้ประตู หนึ่ง ประตูจากแฮร์รี่เคนค่ะ จบเกมนี้นะคะทั้งคู่ก็เสมอกันไปที่ สอง ประตูต่อสอง แบ่งกันไปคนละแต้มค่ะ มิเกล เตต้ากุนซือของปืนใหญ่อาร์เซนอลได้ออกมาแจ้งถึงสาเหตุในการที่เขาไม่ได้ส่งกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ลงไปเล่นในตำแหน่งหน้าเป้าทดแทนการขาดหายไปของกาเบรียลเกซุสที่เข้ารับการผ่าตัดในบริเวณหัวเข่าค่ะ ในเกมเมื่อคืนนะคะปืนใหญ่อาร์เซนอลค่ะสามารถเอาชนะขุนค้อนเวสต์แฮมไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่งก็มีการตั้งคำถามนะคะว่าทำไม มิเกล อาร์เตต้าถึงไม่ได้ส่งมาร์ติเนลลี่ลงไปเล่นในตำแหน่งนี้แทน ทางด้านของมิเกล อาร์เตต้าได้ออกมาชี้แจงเหตุผลแบบนี้ค่ะว่าสาเหตุที่เขาไม่ได้ส่งมาร์ติเนลลี่ลงไปนะคะก็เนื่องจากว่าปีกขาดแคลนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนิลสันแล้วก็สมิธโรไม่พร้อมสำหรับเกมเมื่อคืนนะคะ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่เขาเลือกใช้เอ็ดดี้ เอ็นเคเทียลงไปเล่นในตำแหน่งหัวหอกแทนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับข่าวที่ติ๊กนำมาเสนอในวันนี้ติ๊กหวังว่าทุกคนจะได้รับข้อมูลกันอย่างครบถ้วนนะคะ แล้วก็ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้า ฝากติดตาม Asia Bookie Live ในทุกๆช่องทางด้วยค่ะสำหรับวันนี้ติ๊กต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย